ครับวันนี้เป็นงาน Bangkok Digital Finance Conference นะครับเป็นการประชุมด้านการเงินดิจิทัลนะครับสำหรับกลุ่มประเทศในภูมิภาคนะครับซึ่งก็มีทั้งผู้กำหนดนโยบายนะครับภาครัฐนะครับมีผู้นำภาคเอกชนนะครับทั้ง ฝั่งการเงินทั้งฝั่งเทคโนโลยีนะแล้วก็มาจากทั่วภูมิภาคเอเชียนะครับก็มาก็เพื่อสร้างความร่วมมือในการที่จะทำให้การเงินดิจิทัลเนี่ยเชื่อมโยงกลุ่มประเทศโดยเฉพาะในอาเซียนเนี่ยมากขึ้นนะครับแล้วก็ส่งเสริมการค้าการลงทุนนะครับแต่ขณะเดียวกันก็สร้างให้มีความปลอดภัยยั่งยืนในการร่วมมือทางการเงินดิจิทัลมากขึ้นครับผมช่วยส่งเสริมการเข้าถึงการเงินอย่างทั่วถึงและยั่งยืนได้อย่างไรนะครับก็เป็นธีมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ Safe Inclusive Digital Finance นะครับการเงินดิจิทัลเนี่ยเราต้องดูไม่ให้มีเรื่องของภัยการเงินนะเรื่อง fraud ระบบไซเบอร์ต่างๆนะครับจะทำยังไงให้ระบบเนี่ยสามารถที่จะดำเนินการไปได้นะเพราะว่าในยุคดิจิทัลเนี่ยเรื่องความเสี่ยงต่างๆก็จะมีหลากหลายมากขึ้นนะครับในแง่ของความทั่วถึงนะครับเราจะดูยังไงให้การเงินดิจิทัลเนี่ยเพิ่มความทั่วถึงให้กับประชาชนและก็ เอส เอ็ม อี ครับผมครับอันนี้ก็จัดที่ศูนย์การเรียนรู้ธนาคารแห่งประเทศไทยซึ่งเนี้ยก็เป็นการจัดร่วมกันนะครับระหว่างธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วก็พันธมิตรนะครับก็คือสมาคมไทยฟินเทคนะครับแล้วก็ Global Technology and Finance Network นะหรือ GFTN ซึ่งมีความเชี่ยวชาญในการที่จะระดมผู้เชี่ยวชาญสาขาต่างๆมาร่วมมือกันครับ ในปีหน้านะครับประเทศไทยก็จะเป็นเจ้าภาพนะครับงานประชุมประจำปีนะครับของกองทุนการเงินระหว่างประเทศและก็ธนาคารโลกนะครับหรือ ไอ เอ็ม เอฟ กับ World Bank ก็เป็นครั้งแรกในรอบ สามสิบ กว่าปีที่ประเทศไทยเนี่ยมาเป็นเจ้าภาพอีกครั้งหนึ่งนะครับในระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับก็เป็นโอกาสอันดีที่พวกเรานะชาวไทยเนี่ยจะได้มาร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับในงานระดับโลกอันนี้นะครับซึ่งหนึ่งในธีมหัวข้อนะครับของการประชุมครั้งนี้ก็คือเรื่องของการเงินดิจิทัลที่ปลอดภัยนะแล้วก็ทั่วถึงนะครับก็ติดตามได้นะครับทาง ดับเบิลยู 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 นะครับ เอ เอ็ม สองศูนย์สองหก นะครับ thailand dot go dot th นะครับหรือที่ Facebook นะครับ เอ เอ็ม สองศูนย์สองหก Thailand ครับผม